สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ น้ำมะเขือเทศปั่น ดื่มตอนเช้าๆกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี มะเขือเทศ วันนี้กี้ใช้เป็นลูกเล็กนะคะ แล้วก็น้ำตาลเกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำเย็น โอเค เริ่มกันเลย เราก็จะใส่มะเขือเทศทั้งหมด ใส่ลงไป ตามด้วย เกลือป่น เอ้ยไม่ใช่น้ำตาลนะคะ เกลือเล็กน้อย ก็จะเป็น น้ำเย็น โอเคค่ะ พอท่วมกับปริมาณหรือพอท่วม โอเค แล้วก็ปิดฝาค่ะ กดให้ทุกอย่าง เข้ากันดี แล้วก็เริ่มกด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลังจากมะเขือเทศปั่นเรียบร้อยแล้ว จะน่ากินขนาดไหน โอเคค่ะ พร้อมดื่มแล้ว นี่เราก็ ปั่นเรียบร้อยแล้วก็เท เนื้อเข้มข้นน่ารับประทานมากเลย เช้าๆสดชื่น นี่กี้ตื่นจากที่นอนเรามาทำแล้วก็ดื่มเลยนะ โอเค นี่ ได้แก้วหนึ่ง ไงคะ แจ่มไหมล่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ บ๊ายบาย